สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่อู่ช่างร้อยครับหรือว่าร้อยการช่างนะครับพามาดูรถเวทีหมอลำ รถตู้ลำโพง ของ สายันซาวนะครับอุบลสายันซาวเสร็จเรียบร้อยครับมาดูระบบกันเลยวันนี้ต่อ รีโมทเรียบร้อยใส่รีโมท คันหนึ่งจะมีรีโมท2ตัว เราจะ test กันเลย เอาจัดการ ไปยืนโชว์เนี่ยไปยืนโชว์คือๆได้ไหม ผมก็ต้องพยายามออกมามุมไกลๆก่อนแสงจะหมดนะครับ ตู้ลำโพงเสียงกลางเรียบร้อย เสียงเบสเรียบร้อยตอนนี้กำลังเอาเท้าช้างลงครับข้างหลังสังเกตดู นักดนตรีก็กำลังซ้อมนะครับ <laughs> กำลังลองกระเดื่อง เห็นก็ยังเขากำลังตั้งหันเนาะ
กำลังตั้งห้าง
รถสองคันนี้เป็นของ เครื่องเสียงอุบลสายันซาวนะครับ เขาก็จะทำแบบนี้นะครับเวลาไปจอดข้างเวทีหมอลำ นะครับ นี่คือความอลังการยิ่งใหญ่ของรถ เขาเรียกว่ารถตู้ลำโพง จะมีเหล็กตัวหนึ่งค้ำอยู่ นะครับ อันนี้เราดูเนี่ยคือ การใช้งานจริงเลยนะ เวลาไปจอดข้างเวทีนะครับนี่คือการใช้งานจริง ก็จะมีคนอยู่ข้างบนแบบเมื่อกี้เนี่ยคนหนึ่ง เอาไว้ถอดเหล็กที่เอาไว้ค้ำข้างนะครับฝาข้าง คนหนึ่งก็เดินเหมือนช่างร้อยนี่แหละครับ เดินกดรีโมทแล้วก็ดูซ้ายดูขวา เอาสร้างร้อย
ครับ
เท้าสร้างทั้งหนาบ่เดี๋ยวลงบ่
มันบ่ได้ตัดทับนะ
เขาเสียลงเวลาใดขัน
เวลาติดลมเนี่ย
โอ้ติดลม เอาไว้ค้ำแล้วก็เอาแนวหนุน นี่ครับ เอาตู้เสียงกลางไปใช่ล่ะ ขั้นไหนมีตู้เสียงกลาง โอ้เพิ่นว่าเดี๋ยวเพิ่งปากให้เห็นตู้ซะก่อนเพิ่นว่ามันอยู่ในหันล่าสิ
ตู้คนขาดอีกสองใบขาดอีกสองใบ
โอ้ขาดอีก 2 ใบ ก็จะมีคนอยู่แบบนี้นะครับเวลาที่ เอาตู้ขึ้นตู้ลงก็อยู่ประมาณนี้แหละเพราะว่าเขาต้องคอยประคอง อะไรเขาเรียกว่าเหล็กที่เขาค้ำอยู่ข้างในกระบะมีตัวหนึ่ง นี่ อันนั้นก็จะยืดออกไป ระบบเสียงก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับถ้าบอกว่าอุบลสายันซาว ก็ขึ้นชื่อลือชามาพิสูจน์ มาตั้งโอ้อยู่ในวงการไม่จากปีหรอวะ
โอ้ แต่เสียงนี่แหละผมว่า
ตั้งแต่ยุคเล็กๆ
ถ้าผมเกิดมาผมก็ได้ยินแบบซื้อเลยไหม
ตั้งแต่ผมเป็นเด็กผมก็ได้ยินแล้วครับอุบลสายันซาวเนี่ย เอา มีท่านผู้ชมหลายคนคอมเมนต์ว่าอุบลสายันซาวเคย ไปเขาเรียกว่าเคยไปรับใช้เขาเรียกว่าไปเคยไปเล่นแสดงร่วมกันกับสาวหน่อยป่ะตั้งไว้
เคย
เคยเอาเครื่องเสียงนี่ไปด้วยกันใช่ไหม อันนี้คือผมได้ยินจาก พี่น้อง FC นะก็เลยเอามาถาม แต่ว่าไม่ได้เล่นเป็นฤดูกาลมันป่ะเล่น
ออกงานไปซอยงานแบบ
ไปซอยงานอ๋อไปช่วยงาน นี่ครับก็มีคนหนึ่งคอยประคองนะครับนี่ ข้างบนเขาเรียกว่าตู้แขวน ตู้แขวน คนหนึ่งก็จะคอยประคองปกติต้องมีสองคนบ่ขังทึ่ง
งานสองคน
ต้องมีสองคนนะ อันนี้ก็พยายามใช้ลอกไฟฟ้าหิ้วขึ้นไป ลอกไฟฟ้าใช้24 โวลต์นะครับ ดันเสียงกลางขึ้นไป ตั้งร้อยมันเป็นตู้โค้งมั้นี่หรือตู้ตรง
โค้งครับโค้งครับ
โอ้โค้งมันปะ
เจ้าขาดอีกสองตัว
โอ้ขาดอีกสองตัวเขาเรียกว่าท่านเห็นเป็นโค้ง
แมนสามตัวไปละ
สามตัว เอาแสดงว่ามันลงมาสุดข้างล่างเลยตัวนี้
ไปแล้ว
ตู้เสียงกลางนี่
แมนครับเขากับพวกนี้เลย เขาเจ้าปฏิโค้งเขาเจ้าโค้ง
เป็นระบบโค้งเอา
เปิดย่างเดียว
เปิดอย่างเดียวเลย เอาไม่ต้องใส่เหล็กตัวหนึ่งคัดไว้บ่
คัดไปกันเลยหรือคล้ายๆว่า
เขาเอาคัดไว้แล้วเอาเสียงกลางลงมาตั้งทับ
แมนแต่คือเขาเอาไปสูงสุดก็ได้บางทีบางทีเขาจะได้เสียงต่ำได้รับเสียงมันครับ
เอาเดี๋ยวลองทำให้ดูหน่อยสิจะได้เห็นภาพ
ฝากกันไปได้ลง
ขออภัยนะครับแสงน้อยนะครับ แสงเริ่มหมดแล้ว ลืมตอนมาหอแรกๆก็ลืมให้ร้องให้เบิ้ง อันนี้เรา ถีบเท้าช้างขึ้นนะครับเพื่อที่จะเอาตู้ลงให้อยู่ในระดับเดียวกัน
แต่เราก็ปล่อยเลย
เขาปล่อยวางเลยดิ
ปล่อยปีศาจเลย วางเลยทางไปละ
เสียงกลางเอาลองเอาเสียงกลางแบบยู่แบบมาตรฐานมันก็ดูมันเป็นยังไงขันยู่แบบมัน
เอาใช้เสียบ
ลองเสียบเหล็กเสียบอะไรลองดูสิ
ไปจับแล้ว ตู้ยังคุ้มดีกว่า
อ๋อตู้มันหมุนเนี่ยเอาจริงๆก็คือใช้งานมันก็เป็นแบบนี้แหละมันหมุนอย่างที่แหละแต่ว่าเขาเรียนเนี่ยมันบ่หมุนแบบไหนเอา เราจะดูกัน
ก็คือเขาจะเอา ไประดับใดเขาก็สอดขันไปเลย ตามที่ผมเฮ็ดตักขันในพุ่นอยู่แต่ด้วยความว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นนั่นลำโพงเพิ่นมันหน่อยเพิ่นก็เลยว่าจะต่ำลงมามันจะ
สอด อ๋อเขาจะเอาตามระดับลำโพงที่เพิ่นต้องการ
แม่น
เหล็กตัวนี้สิสอดเข้าไป
สอดได้เสาทัดได้ครับ
จะสอดดูนะครับลักษณะการทำงานของตู้เสียงกลางอ๋อ แล้วปล่อยน้ำหนักมาถึงลงที่เหล็กตัวนี้
มาถึงแม่นครับ มันสิเป็น
มันจะเป็นจังซี่
แม่นครับ
อ๋อ
มันจะเรียบร้อยเลยแต่ว่าเดี๋ยวความว่าตัวนี้มันเขาเจ้าขาดอีก3ตู้
เป็นอีกน้อยนึง
เขาเจ้า
ประคองเอาไว้ เพื่อสลิงมัน
แม่นครับมันลาตัว
ล่า
ย่างกีฬากับ50 50ในกีฬา 50 50ดีก็บ่มีหยัง
ดีก็บ่มีหยัง โอ้หนักอยู่ที่ทางหน่อยนี่เสียงกลาง
หนักทีเดียวครับ ใส่อีก2ใบ มันก็สิโค้งตอนนี้ก็สิโค้งแล้วเลย อันนี้ตรงมาแล้วมันเหลือแต่โค้งเพราะว่าตู้เพิ่นนั่น มันล่มเลยนึงว่ามันสีเขาเบิด
ห้อยลมมันแตก
มันแตกเพิ่นก็เลยได้ใส่ตู้ขางละ10ใบก่อน
มันแมนอีหลีบ่ที่เขาว่าเวลาลมมาแห้งเนี่ยรถลำโพงนี่สิซอยค้ำเวทีไป
แม่นครับ
เขาจะเอาเวทีมาติดอยู่กับตัวนี้ติ
แม่นครับดึงไปเลย
อ๋อ
ยันไปเลย
เอาตัวนี้มาเป็นเสาเรียกว่าเสาขางเวทีไปเลย
เอาขางไปที่
บ่ให้เวทีล่ม
อัน 12 ใบ
คันเอารถคันนี้ล่มได้ก็เงินละ
อันนี้12ใบเพิ่มอีก2ใบนี่งามเลยโค้ง
นี่เวลาเขาแสดงนี่อันแผ่นนี้ก็เปิดยุ่งสิเด้
บ่นี่ครับขับลง
เอาลอง
เอาลง เอาเนี่ยทำกลาง
มัน อยากสิรู้ว่ามันสิลงจังไหนเวลาอยากจะให้ท่านผู้ชมได้ดูว่า พอที่เขาเริ่มที่แสดงเนี่ย
ยังทางนี้บ่
มันจะอยู่ลักษณะยังไง
เล็กพุ่นเล็กพุ่นครับ เล็กพุ่น เด็กว่านี่บ่ แม่นครับ
เสียดายแสงมันน้อยครับแต่พอเห็นอยู่ใช่ไหมครับ ขอให้ท่านผู้ชมก็คอมเมนต์อย่าดูเดือดมากเกินไปนะครับผม <laughs> เอาให้เล่าประวัติให้สร้างรอยเล่าประวัติว่ารถตู้ลำโพงเนี่ยเริ่มแรกผู้ใดเป็นคนเฮ็ดก่อน
อาจจะ
เนี่ยตู้แบบนี้นี่เฮ็ดแบบนี้นี่แบบที่สร้างรอยเฮ็ดอยู่นี่
เริ่มแรกเลย ผมมา ของปฐมครับ
ปฐม
แงนปฐมแต่ว่าความว่ามันก็ยังบ่
เฮ็ดมาจากไส ตอนนั้น
ผมบ่รู้ว่าเพิ่นเฮ็ดมาจั่งไสแต่ความว่าผมได้มา
เอาเปลี่ยนลง
ผมเพิ่นเฮ็ดได้ฤดูกาลหนึ่งมันก็บ่กำลังบ่แข็งแรง
อ๋อเพิ่น
เพิ่นก็เลยมา ปรับใส่ของผมในเบิด
ปฐมนี่มาแก่น้ำสร้างรอย
ครับผม
แต่ว่าเพิ่นไปเฮ็ดจากไสมาก็บ่รู้
บ่รู้ครับผมบ่รู้
แต่เจ้าที่สองนี่บัดนี้คนที่สองที่เฮ็ดแบบสมบูรณ์ตอนนั้น ที่ว่า
กับ
ที่เขาเห็นกันแบบ
เห็นกันกับของไม้ไทยครับไม้ไทยแต่เราก็ไม้ไทยอ่ะคือ
อ๋อ
ตู้อยู่ในรถคือบ่มีการเปิดการหยังคือแพ็คไว้ในตู้คือว่าไง อยู่ในพื้นที่สี่เหลี่ยมซื่อ
เนี่ยบ่มีการอ้าออกสิอ๋อ
บ่มีกลางแม่นครับก็คืออันนี้อ่ะเทิร์นไปเสียงกลางก็อยู่จำกัดใส่ได้แค่9ดอก10 8ดอก
เอาง่ายๆถ้าตู้เสียงเบียดที่สูงขึ้นไปอีกเขาไม่ไทย
แม่นครับแม่นครับสูง
เพราะว่าของเรามันบ่มีกลางออกขางสิ
แม่นครับ
เนี่ย ให้ดูเวลาแสดงเขาก็จะเอาตัวนี้ลง อย่างนี้เลย เรามีอีกบ่มีไหมไทยหรือมีไผอีก
กาเบิดแล้วครับ
เอารถตู้ลำโพงนี่มีสำนีดิ
ก็เป็น ตอนที่ผมต่อยอดที่บัดนี้
ต่อยอด
ผมก็มาเฮ็ดของสร้างไฟ
โอ้สร้างร้อยเนี่ยเอามาต่อยอดจากเห็นรถไหมไทยเลยแล้วเอามาต่อยอด
แม่นครับ
มาพัฒนาต่อยอด เป็นของช่างไพ
มาต่อยอดเขาก็มาเห็นมาเปิดได้มาเป็นแบบเสาทัดแบบพับได้เป็นแบบให้เล็กใส่วิน
เอาเสาแบบนี้สร้างร้อยผู้ออกแบบดิ
แม่นครับ
ที่ว่าล้มลงแล้วมันจะเป็นตัวเอลเนี่ย
แม่นครับพับได้ครับ
สร้างไพ่เป็นว่าเจ้าแรง
เพราะว่าครับของเจ้าแรกคือเสาพับได้ของรัตนศิลป์ครับผมเป็นคนเฮ็ด
ของรัตนศิลป์สร้างร้อยเป็นคนเดียวดิ
แม่นครับรัตนศิลป์เฮ็ดเต็มรูปแบบเลย มีปฐมแล้วก็มีของ โคตรเกียนอีกเจ้าหนึ่ง
เขาจำเขียน
โคตรเกียนอีกเจ้าหนึ่งแม่นของโคตรเกียน
สมัยตะกี้ เอาเดี๋ยวนี้รถเวทีเครื่องรถเครื่องเสียงจังสีนี่มีจากเจ้า
นี่อยู่1 2
ไล่มันก็ดู
1 2 3
ให้ช่างร้อยไล่ให้หน่อยมีคนทำนะคนสมองคนนี้แหละ
4 6 7ประมาณ7คณะแล้วครับ
7 คณะ
แม่น
มีคณะไหนเนี่ยอะไรเดี๋ยววะ
7 คณะ8 คณะครับ8คณะ
ลังไหลมันดูคณะไหนเนี่ย ให้พี่น้อง FC เพิ่นได้ยินน้ำเนี่ย
อันนึงนี่ เป็นของเอาของปฐมก่อน
ปฐม
ปฐมเราก็มาไหมไท
ไหมไทย
ยก็มาของสางไทยมงคลสตูดิโอ
มงคลสตูดิโอ
แล้วก็มาของสาวหน่อยบันแพงสาวหน่อยเป็นบันแพง
ที่ดังๆตอนนี้ดูเดือดอยู่ตอนนี้
ครับผม แล้วก็ของเสียติก
เพิ่นซื้อหยังเครื่องเสียงเพิ่น
ก็เป็นของโคนเกียนอยู่สารคามนี่แหละ
โคเทียมเกวียน
โคเทียมเกียนโคเทียมเกียนมากกับมาของหนูพาน
หนูพานวิเศษศิลป์
วิเศษ หนูพานวิเศษศิลป์ แล้วก็มาของ รัตนศิลป์เอาไปบุ
แล้ว
เอาแล้วบ่ ก็สิมาของเงิน จำ
วงไง
บ่ยังไง
เอ้านกน้อยเพิ่นบ่ได้เฮ็ดระบบนี่ติ
กึ่งครับ
กึ่งติ
กึ่งครับ
รถแต่ว่าเป็นรถตู้คือกัน
แม่นประมาณ นี่แหละครับประมาณ7คณะ8คณะบ่เกินนี้แล้ว
นกน้อยแล้วก็มีหยังอีกที่มาใหม่ๆที่ดังๆมีบ่ คำผุนเด้
บ่มีแล้ว คำพุนก็ยังครับ
คำผุนก็ยังเป็นระบบคนอยู่
แม่นคนระบบ
เอาที่สร้างร้อยเฮ็ดอีหลีนี่จักคันจักคณะ
จักคณะบ่เทียบ
ที่สร้างร้อยเฮ็ดให้เขาไปนี่
นี่ ปฐม รัตนศิลป์
ปฐมรัตนศิลป์
แล้วก็ของสร้างไทย แล้วของ อาจารย์สายันเศร้า
สายันซาวนี่แหละอุบลสายันซาวคันนี้แหละสองคันนี้แหละ
ก็ของเสียติ๊กประมาณ7ครับประมาณ5ครับ5 คณะ
ห้า แล้วสาวหน่อยมันไปเฮ็ดอยู่ไส
สาวหน่อยเพิ่นไปเฮ็ดเองครับ
เพิ่นเอาไปเฮ็ดเอง
แม่นครับ
เอ้าบางคนอ่านในคอมเมนต์ที่ว่าเพิ่นไปเฮ็ดอยู่เอกซาวแม่นบ่
บ่แม่น
บ่แม่นแม่นบ่
เพิ่นจ้างเพิ่นก็มีทีมงานสร้างของเพิ่น
แล้วเพิ่นก็ไปดัดแปลงของเพิ่นเองต่อยอดของเพิ่นเอง
ต่อยอดแม่นครับต่อยอดเพิ่นเอง
อันนี้เข้าใจตรงกันนะอันนี้จากช่างร้อยถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยแล้วก็ให้พี่น้องได้คอมเมนต์อย่างสุภาพแล้วก็
<laughs>
คันมันขัดแย้งหรือว่าช่างร้อยพูดไม่ถูกก็คอมเมนต์มาบอกว่าคนนี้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 ได้แต่อย่ารุนแรงให้เกียรติน้ำแน่เพราะว่า
เออครับผม
คนกับเป็นผู้หัวคิดมันกับหัวดีแหละคนหัวดีไปรุ่น คนรุ่นใหม่ล่ะเจนใหม่
แต่เสาทัดผมก็เป็นผู้ เฮ็ดนั่นล่ะเสาทัดที่ว่าเป็นไซเอลิกพับได้
ช่างร้อยเป็นคนออกแบบ
ใส่วิน แม่นครับใส่วินสามารถปรับ สูงต่ำได้ สูงต่ำได้แล้วก็ ระบบ control ก็มีแค่สองคณะ control
ที่ใส่ control นี่
แม่นครับ
มีอัง
มีรัตนศิลป์ครับนี่นะครับมีสอง
นอกนั้นเอามือคนเป็นนางอยู่เอาเป็นแมนนวล
แม่นมือคนครับแม่นครับ แม่นนวล
แล้วบัดนี้ให้ถามเนี่ยว่ารถ ตู้ลำโพงเนี่ยมันมีมาจากปีละ เห็นในห้องไอ้ไม้ไทยหลายปีแล้วดิ
แม่นครับของไอ้ไม่ได้หลายปีแล้ว หลายปีแล้วมันก็ยังบ่ทัน
พอ 10ไป
โอ้ประมาณพุ่นแล้วครับ แต่เดี๋ยวความมา10
10ปี
ปีแล้วครับแต่ว่าเดี๋ยวความมามันก็ยังบ่ทันได้ว่าอลังการนะครับ อลังการคือว่าเว้าง่ายล่ะ ก็คืออันนี้จังซี่เฮาก็เฮานึกถึงภาพว่าเวลามันสิ ขนย้ายมันสิขนย้ายไปไดจังซี่ล่ะเห็นเสาทัดยาวๆซี่เวลามันสิพับไปไดแต่เพิ่นน่ะคือเฮ็ดใส่รถไหมครับ
เฮ็ดใส่รถพื้นที่จำกัด 6 ล้อนี่
พื้นที่จำกัด แม่นครับก็คือ
บางคนก็ใส่6ล้อไอ้ไหมไทยได้6ล้อดิเนาะ
ครับผม แม่น6 ล้อครับ
แต่คันเนี้ย12ล้อ
6 ล้อ
ช่วง กระบะยาวน่าจะประมาณ9เมตรนะ9เมตรป่ะ
ครับก็สูงสุดก็ประมาณ10
8 เมตร9เมตร
เมตรตัวนี้10 11 เมตรครับจากพื้นดินไป
จากพื้นดินไปจนถึงสุดยอดเลยก็คือ11เมตร
ครับผมทางลานของสัตว์
แต่ว่าถึงของง้อนี่จังเมตร
ของเนี่ยของว่าเมตร50เลยครับ
โอ้จากนั้นขึ้นไปอ่ะ
ครับเมตร50 เลย
แสดงว่า 9เมตร50ตรงเสาจากพื้นขึ้นไปหาเสาตรงเนี่ยข้องอแล้วก็ตรงข้องอขึ้นไปอีกเมตร50นะครับมีอุบลสายัณต์ซาวด์เนี่ยทำเป็นคันแรก เจ้าแรกเลยว่าที่ใส่ รถใหญ่ขนาดนี้
แม่นครับเจ้าแรกครับ
ในประเทศไทยนี่คือเจ้าแรก
เจ้าแรก เจ้าแรก
พูดได้เลย
ตอนมันมีหลายล้อ <laughs> ครับผม
12ล้อ S700
แต่ส่วนมากก็มีแต่6 ล้อครับ
ใช้งบประมาณ ไม่รวมตู้ลำโพงเนาะรถก็ประมาณตีไปเลย เกือบล้านอ่ะ900,000 900,000 ปลายๆนู่นแหละ ค่าช่างร้อยทำอีกเท่าไหร่
ประมาณล้านกว่าบาทอยู่
มาค่าเฮ็ดของช่างร้อยเท่าไหร่500,000
แม่นครับ ผมห้องกัน500,000ตัวนี้บ่ได้หรอก
ตอนนี้ไม่ได้เพราะว่าคันนี้เป็นรถทดลอง นะครับ ก็ตีไปประมาณ1,500,000ถึง1,600,000 บาท
แม่นครับประมาณล้านห้าตอนนี้
1.5 ล้านถึง1,600,000 บาท ประมาณนี้สองคันก็3 ล้านไม่รวมตู้ลำโพงแล้วก็ไม่รวมเครื่องเสียง ชุด power amp อะไรไม่รวม แล้วเพิ่นจะเอา power amp ไปในรถคันนี้บ่
แม่นครับเรียบร้อยเบิดเลยครับ
เพิ่นจะไปไว้จังไหน
มีของไว้อยู่ครับผมเฮ็ดของไว้เพิ่นเรียบร้อยเบิดแล้ว
อยู่ซื่อไหนไปเบิ่งกันดูทางไปเสไปเบิ่งกันดูผ้าเบิ่งกันดูมันคือยัง
นี่ก็
ตู้ลงไปแล้ว
มันก็ว่างไว้นี่แหละครับ
ตู้ลงไปแล้วมันคือสุดมา
มันก็อยู่นี่แหละครับ
อยู่ซื่อไหน
ของ power เลย
ก็ต้องบอกท่านผู้ชมนะครับคอมเมนต์อย่างสุภาพนะครับอย่าดูเดือดมากเกินไป
power ก็ดี power ที่นี่ครับ
เพิ่นเสียใจ อ๋อ
ฟังมันแบบ power เปิดเลย
มันสิเข้าไปลึกขนาดไหนนี่ดิ
พอดีแล้วพอดีแล้ว
แล้วก็อ๋อ
เดี๋ยวครับลงจะเสียงมามันจะมีช่อง
แล้วลองโอ้ยบ่ลองหนูไปมันสิคำหรอ
ให้มัน อ่ะบอก
ลองบ่เอาลงบ่
เอาลงมาลงลง
โอ้ขอบคุณทีมงานนะครับผม
ลงลง ลง
<laughs> ผมก็ทำให้ทีมงาน
เอา ลงเอาจะได้ก็ต้องเอาลงนี่แล้วครับ
เดี๋ยวฝนตก
งานตัว
เอาขอรบกวนนิดนึงนะครับบงบอกโฮลี่กับกำลังเดินทางคุณ ขอแห้งจังหน่อยครับขอแห้งจังหน่อย
ระบบรีโมทก็
ระบบรีโมทแบบไหน
เอากับกดกับกระแดกกระแดกข้างๆเป็น
นี่ครับขึ้นไปแล้ว
เมนวลได้พร้อมครับบ่ได้
มันดีหม่องหนึ่งทางลอย
อ่ะ
ที่เขาใส่ระบบรีโมทหนึ่งตาเขาสิเห็นได้กว้าง
แม่นครับเขากวาง
ดีก็เขาเป็นอยู่ข้างล่างเราผู้หนึ่งห้องตั้งเทิงบ่เห็นมาล่ะ บางทีหนีบกันก็มีได้เห็นบ่
แม่นครับมีกันก็มี
แต่เขากดรีโมทนี่มันก็ได้เห็นกันเนี่ยสมมติว่าคนขึ้นไปอย่างเงี้ยก็จะเห็น
เขาเห็นพร้อมแม่นครับ
เราก็จะเห็นทุกองศา รีโมทเนี่ยควบคุมได้ไกลจังเมตร
เขาเป็น ยุคคุณก็ได้ครับ
20 เมตรเป็นอย่างต่ำไหม
แม่นครับได้แท้ครับ
แต่สูงสุดก็น่าจะเกิน
ครับ
20 เมตรอย่างต่ำก็คือ20เดี๋ยวจะเอาลงให้ดู ต้องเอาออกทีละอย่างนะครับ ทีนี้เราก็จะเก็บ
เฮ็ดอะไรก็งุมหนาลำโพงลงนี่แหละครับ
ฮะ
งุมหนาลำโพงเขา
อ๋อมันต้องหมุนให้หน้าลำโพงนี่ลงข้างล่าง
ครับผม
เอามันหงายคือมันได้ถือน้ำติสร้างรอยเรื่องไหน
แม่นครับถืองามฝุ่นไหมครับฝุ่นมันจะเข้าไปในดอกมันไหมครับ
โอ้ โอ้ แล้วได้อีก <laughs> ตกใจเบิด นี่นะครับก็ ต้องหย่อนตู้ก็ ขาดไป3 ใบนะครับตู้ลำโพงที่จริงมันก็ต้องมีเสียงกลางกี่ดอกวะเนี่ยวันนั้นนับดอก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 13 ดอกเลยติสร้างรอย
13 ดอกเลย
ป๊าดโหดจัด
เพราะว่าคันนี้มันยาวกว่าหมู่ไงครับ
อ๋อมันก็เล่นได้ใส่หลาย
แม่นครับครับครับ
เข้ามา13 ดอกก็ต้องเพิ่ม power ขึ้นนี่ป่ะนี่ อลังการนี่ดีวะ ที่สุดของเมืองไทยเลยนะเนี่ยตอนเนี้ยรถตู้ลำโพงเนี่ย ผมขอบอกเลยว่าที่สุดของเมืองไทยเลย เพราะว่าไม่มีใครใช้รถคันใหญ่ขนาดนี้แล้วก็ไม่มีใครกล้าลงทุนณตอนนี้อาจจะมีในอนาคตก็เป็นได้
งานครับ ครับผม
ต้องบอกว่าระบบรีโมทเนี่ย ช่างร้อยเป็นคนทำนะ ที่คุณเห็นรถเวทีต่างๆที่เขาเป็น แสดงอยู่ตรง บ้านท่านหรือว่า ใกล้ๆหมู่บ้านของท่านเนี่ย ช่างร้อยคนนี้แหละเนี่ยยืนกองจ้องอยู่เนี่ยแหละเป็นผู้เรียน <laughs> กับทีมงานนี่แหละเนี่ยหัวสมองคือผู้นี้นี่เห็นบ่ผู้ต่อไฟเห็นบ่ ผู้นี้ผู้
นะ
อีกผู้หนึ่งนี่อีกผู้หนึ่ง
ผู้หนึ่งพี่ผู้หนึ่งครับ
อีกผู้หนึ่ง
ผู้หนึ่งอะไรกันอธิยายกัน
อัจฉริยะ
ต่อระบบเที่ยวนี้
แล้วก็น้องชายสุดหล่อของเพิ่นนั่นเสี่ยเบอร์8ผู้สาวหลายๆเมียหลายๆนั่น ผู้สาวละเอียดนี่ กรีดการเวลาขี่รถไปบ่แม่นหยังนี่บ่แม่นว่าปานใดเด้ไปเอาเสียในเขาไปนะเขาเลยกรีดน้ำกลน <laughs> เราจะปิดเอ้ยอย่าเพิ่งปิดเดี๋ยวเอาตู้ลงก่อน คือตอนนี้สิล้มเสาตัวนั้นลงบ่ เอา อ๋อล้มลงไปเลยนึกว่าจะพับก่อน เขาต้องให้คนอยู่ข้างเทิงนี่เอาเขาตำแหน่งมันบ่
แม่นครับเขาตำแหน่งมันจะมีช่อง กันตัวลำโพงเลย
ต้องขออภัยนะครับที่
มันมืด
สิคนภาคกันว่ามันคือภาคคักภาคแน่ที่ว่า
ทีนี้เราก็สามารถพับได้เลย
ดูเวลาพับตัวนั้นลงก็จะให้ตู้มันนอนลงประจำที่ของมันก่อน คนที่ควบคุมรีโมทนี่ต้องเก่งอีหลีได้ทางลอยนี่เจ้าของรถบ่
ครับ คนขับครับคนขับ
คนขับเป็นบ่ คนขับรถ แสดงว่ารถสองคันคนขับก็ต้องคุ้มคนละอันตัวนี่
คนละอันครับจังสีจังสีบ่ได้
จังบ่ได้โทษกัน
ได้บริโภคกัน
นี่ครับเวลาลงอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน ถ้าเกิดเราไม่พับอย่างเงี้ยมันจะเลยรถไปนะครับเราต้องตั้งเสาตัวนี้ขึ้นนะครับ เขาเอิ้นเสายังบุสร้างรอยเบาว่าหัน
เขาพักครับ
เสาทัด มาดูตรงนี้ โอ้ยทับข้อด้วยนี่
มีมดเขาอยู่ไหม
ปั๊บ
ดูเสียงกลางมันเขาดอก
เออบ่ไปหยัง
แล้ว
power เสียดีพอดี
อ๋อมันเป็นช่องพอดีตัวนี้ไหม
แม่นครับเป็นช่องพอดี
เอ้า
วันนี้เวลาเอาเสียบจะปรับ power มีเสียงมีหยังเขาก็สามารถที่จัดการได้เลย
ยืนอยู่ซื่อนี่เลย
ยืนที่นี่เลย
แล้วก็เปิดมองนี้เป็นมองตั้งขวดเบียร์ได้พร้อม
แม่นครับ
นี่หาแนวตั้งนี่
มันก็จะมี
ก็บ่เห็นแนวดึงมาจากเพิ่นนั่นนี่
อยู่นี่สองแล็กครับอยู่นี่สองแล็กแม่น
อ๋อสองเหล็ก
ครับ
ทางฟังพุ่นอีก
ฟังคุณอีกแล็กหนึ่งครับ
แหลกหนึ่งทางพุ่นเสียงกลางทางนี้เสียงเบียดจังซี่เด้
ครับพอดี ครับประมาณนี้ละที่ผมก็บ่ได้อันแล้วทัด
เพิ่นต้องไปต่อระบบสายไฟอีกจ้ะนี่
แม่นครับ
เฮาบ่ได้ต่อ
เขาไปตัวเขาต่อว่าเป็นนี่
เฮาแล้วซ้ำนี่
ก็คือเพิ่นเอาแล็กมาไว้เลยบัดนี้เขาก็เฮ็ดกรอบเล็กชายเพิ่น ตั้งแล็ก
โอ้
ตั้งมันจะเป็นกรอบมันจะเป็นตู้ของเพิ่นเลยเด้ตู้ power ของเพิ่นเลย ตู้เพิ่นของเพิ่นเลย
แหลกเพิ่นสิเอามาแล้วสร้างรอยเห็นแนวล็อกแหลกให้เพิ่น
แม่นล็อกแล็กเพิ่นครับเพิ่นก็จบอยู่ในนี้เลยครับสายฟอกสายไฟอยู่ในนี้หมดเลยต่อลำโพงเบ็ดเสร็จเรียบร้อยคือลำโพงบ่ได้ถอดอีก นี่คือเป็นช่องมัน
แต่ว่าเสียงกลางต้องหมุนได้แบบนี้
เสียงกลางก็คือหนามันจะขวบลงเสียบ ก็จะนอนไปเลย
บางคนบ่ความก็ได้แต่ว่ามันเสี่ยงถือฝน
แม่นครับเสี่ยงสืบผลเราก็ส่วนมากก็นอนแล้วครับคันเขาบ่นอนบ่ได้เพราะว่าตู้มันโค้งไงครับ ตู้มันโค้ง
อ๋อมันบ่ได้ตรงจังซี่
มันไปตรงสิเด้อทางหน้ามันตรงยักษ์กีฬามันหักมันก็หักขึ้นไปเลยครับบ่เป็นหยัง บ่หยังตัวนี้ตู้มันบ่ทันหักก็คือมันมีหน้าตู้มันที่ว่ามันสิรับ
ที่เขาเห็นอยู่ตอนเนี้ยตัวมันตรงนี่คือมันบ่ทันได้เฮ็ดเป็นโค้ง
มันเป็นโค้งครับ
นี่ข้อต่อโค้งแต่ละอันอยู่ตรงนี้
ครับ
อ๋อเล่นต้องเอาหนาลง
แม่นครับเลยหนา
มันสิโค้งไปจังซี่
ครับผมโค้
หรือว่าโค้งทางหลังวะ
งทางหลังครับ
โค้งทางหลังขึ้นไปจังซี่
ทางหลังมันสิตรง
ตรงมาตรงมาแล้วก็โค้งขึ้นไปอย่างนี้
แม่นโค้งขึ้นไป
ขึ้นไปอยู่พุ่นละไป
แม่นครับ มันก็จะไปชนนี่ มันก็คือมันสินอนไปจังซี่ล่ะครับ
วอเทค
บัดนี้มันก็หนึ่งมันก็ฝุ่นบ่เข้าสอง พวกผ้านั่นผ้านั่นบางเทื่อเฮาสิวางเหล็กวางหยังก็ได้เดะครับในช่องนี้ ก็คือเฮาสิวางอุปกรณ์ก็ได้ บ่ได้เกี่ยวกันเพราะว่ามันเป็นหลังมันแล้ว
ทำไปแล้วกับช่องว่างก็หลายอยู่นี่เนี่ยจังช่องนี่อันนี้คือหยังนี่ แต่ว่าเขาเปิดนี่อันนี้เป็นช่องของหยังนี่ให้คนขึ้นไปบ่
ขึ้นไปครับ
เวลาทำการแสดงนี่คนมานอนอยู่นี่ก็ได้
แม่นครับ
ถ้านอนหลับ
แม่น <laughs> มันว่างหมดเลย
ก็คือตรงนี้จะเป็นพื้นที่ราบเรียบเลย
ครับผมตรงนี้เราก็สามารถที่สิเก็บของก็ได้คือหาเหล็กมากาเราไม่อัดบ้างแล้วก็ค้นกันอีกก็ได้
เป็นหมองเก็บได้อีกเป็นหมองขนไปได้อีก
เก็บอีก แม่นค้นอีกครับเพราะมีช่องว่างที่นี่เด้อครับ
อันนั้นคือไฮดรอลิกที่เอาไว้พับฝาข้างบน อ๋อแต่ว่าฝาข้างบนเนี่ยต้องลงตลอดนะเวลาแสดงแล้วก็เวลา
มัน
คือ
บานไง
เวลาลมมาเนี่ยอันตรายมากๆเลย เพราะว่ามันบานใหญ่ อ่ะเดี๋ยวมาดูวิธีเอาลง ต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าพูดมากเกินไปเด้อ ฉันบอกอธิบายบางคนก็ไม่เข้าใจเลยนะ เพราะว่าบางคือถ้าเกิดว่าคนอยู่ในวงการเครื่องเสียงเนี่ยเขาจะรู้นะ ว่ามึงคือบอกหลายแท้ แต่ว่าคนที่บ่เคยหูจักเขาก็จะว่าเออดีเนาะมีคนอธิบายให้ฟัง อ่ะ ขั้นตอนตอนนี้สร้างรอยกำลังเอาเท้าตีนสร้างเขา ตำแหน่งเดิม นัก รวมรถเนี่ยน้ำหนักถึง10 ตันบ่ เฮ้ยประมาณถึง15 ตันบ่
ถึงครับ
ฮะ
ถึงครับ
15 ตันเนาะ
ประมาณ 15ตัน
ตัวรถกับประมาณตัวรถกับ
ประมาณ 10ตัน ตัวรถกับประมาณตัวรถ ประมาณ9ตันสักไป ตีไป9ตันสักไป อันเก่าคิดเลย
ปิดเลย
ปาไปเลย ไปเรียนไฟไทยกันว่านี่เปิดไฟไทยเปิดไฟนะ
โอ
ไฟอ้อกหมดเลยนี่
นี่ไฟท้ายรถก็อยู่กับตู้ลำโพงเลย
ไฟเรียนก็ใส่แล้ว
ไฟทะเบียนก็ใส่เรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะเสียเอารถไปแล้วตัวนี้
แม่นครับพร้อมเสียรถไปแล้ว
โอ้ ไปลำไปเรียนมันจะเสียคือเก่งแท้ทางหน่อยนี่ ศึกษาด้วยตัวเองป่ะ
แม่น ไปสั่นแล้ว กับแจ๊ก ได้ยินนี้
นี่แหละผมถึงบอกว่าคนรุ่นเก่าๆต้องยอมรับ ในความคิดของคนรุ่นใหม่นะครับ
เอากด เขากดเขาน้ำ กดเขาน้ำหน่อยหนึ่งเดี๋ยวมันเรียนมา
เพราะว่า คนรุ่นใหม่ สิ่งที่เป็นเทคโนโลยีเนี่ย
ปิดฝาคางนี่นะครับ
ก็มากับคนรุ่นใหม่ๆดิบางทีคนรุ่นเก่าเล่นไลน์เล่นเฟซเล่น TikTok บ่เป็นดิ แต่ถ้าคนรุ่นเก่าๆเล่นไลน์เล่น TikTok เป็นเนี่ยก็สิเห็นนั่นเฮ็ดขี้โผย่านยังเลงเต้นโยญาโยญาให้เบิ่งอยู่นั่น
ครับผมเก็บเสร็จมันก็สิประมาณนี้ครับ เก็บเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อ๋อนี่แหละครับ
เดี๋ยวก็ลงดอก มันยังอยาก จะนั่นอยู่
ผมต้องบอกก่อนว่ารถสองคันเนี่ยเป็นระบบถุงลมถามว่ามันกระแทกวะแทบจะไม่กระแทกเลยนะ ระบบถุงลม ถ้า คุณเคยนั่งรถตู้ที่เป็นระบบถุงลมกับแหนบนี่สิคนละเรื่องกันเลยเด้
คนละเรื่องครับ
นิ่มกิ๊บเลยนะครับไม่มีการกระแทกแน่นอน
ว่ามีการกระแทกเลยเรื่องกระเสียบตู้ลำโพงไว้พร้อมห่อเดี๋ยวพร้อม
ด้านหน้านี่เป็นแหนบด้านหลังถุงลมนี่ด้านหน้านี่ยังกระแทกก็ด้านหลังอีกด้านหลังนี่
นิ่มกิ๊บเลยล่ะ
นิ่มกิ๊บเลย นะครับ ก็
สวยงามตามคน
ฝากท่านผู้ชมนะครับคอมเมนต์อย่างสุภาพนะอย่าดูเดือดจนเกินไป
<laughs>
ให้เกียรติผู้เพิ่นนั่นเฮ็ดน้ำบางเทื่อก็ได้เพิ่นอาจสิ มันอาจสิบ่ดีพร้อมของสำหรับทุกคนดอกแม่นบ่
ทุกคนแม่นครับแต่ผมได้เฮ็ดได้ซ้ำนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับเฮ็ดได้ซ้ำนี้ พัฒนากันมาอีกหลาย
คน100คนคน10คนเนี่ยจะให้ชอบเราทุกคนเป็นไปไม่ได้บ่ซั่นโรงพยาบาลกับกลางเบิดบ้านตอนบ่
<laughs> แม่นครับ
คนในประเทศไทยนี่มีตั้ง 70-80 ล้านคน
อืม
แต่มีสั่งมีเกียรติมีด่าแต่ผมอ่ะผมทำช่องก็ยังมีคนด่า ก็ไม่เป็นไรผมรับได้แต่ว่าอย่าไปด่าคนที่อยู่หน้ากล้องเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งเนี่ยมันดีแล้ว
แม่นเฮ็ดดีแล้ว
เขาเฮ็ดให้เบิ่งเนี่ยด่าบ่คนที่ผมถือกล้องอยู่นี่ด่าโลดเพราะว่าผมถือมาคัก นะครับผมก็อยู่กับพวกท่านนี่แหละด่าก็อยู่น้ำกันคือเขา โอเคครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ